กระจกเกรียบงานศิลปกรรมแห่งยุครัตนโกสินทร์ที่เกิดจากการเล่นแร่แปรธาตุหลอมรวมองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์กับภูมิปัญญาจนเกิดเป็นกระจกที่มีความเหลื่อมพรายแสงที่นิยมนำมาใช้ประดับตกแต่งเครื่องราชภัณฑ์วัดวาอารามและงานพุทธศิลป์ และวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับครูเต๋รัชพล เต๋จ๊ะยาผู้สืบสานงานกระจกเกรียบโบราณครับ สวัสดีครับครูเต๋ครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วตอนนี้ครับผมก็นั่งอยู่กับครูเต๋รัชพล เต๋จ๊ะยานะครับครูช่างงานศิลปหัตถกรรมปี 2565 ครับครูเต๋ครับทุกวันนี้ครูเต๋ก็ยังเป็นครูอยู่ไหมครับ
อ๋อเป็นคุณครูอยู่ครับ
สอนที่ไหนครับ
สอนที่โรงเรียนสตรีวิทยาครับ
ครับสอนด้านศิลปะป่ะฮะ
โอ้ไม่เลยครับก็สอนเกี่ยวกับวิชาเคมีและก็วิทยาศาสตร์
แล้วไปข้องเกี่ยวกับงานกระจกเกรียบได้ไงครับ
เป็นเรื่องที่ ได้รับรู้รับทราบมาฮะมาตั้งแต่เด็กๆนะครับแต่เราก็ไม่ได้สนใจนะฮะแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีคุณค่าและความสำคัญกับประเทศชาติมากมายถึงขนาดนี้
ครับ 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 รู้จักตั้งแต่ตอนเด็กๆครับ
คุณปู่เนี่ยนะครับก็จะบอกเสมอว่า ต้นตระกูลของเราเนี่ยเขา ทำแก้วนะแล้ว
อืม
ไม่ใช่คำว่ากระจกด้วย
ฮะ
แก้วแล้วก็เหมือนแก้วน้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่แก้วคืออัญมณี
ครับ ฮะ
นะครับที่หล่อหลอมมาจากแร่ธาตุต่างๆเพื่อที่จะเอามาประดับประดาถ้าเกิดว่าเนี่ย ต้องสู่เจ้าเนี่ยต้องสืบทอดเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญแล้ว
อืม
จะเป็นการที่ทำให้ตระกูลเราเนี่ยเป็นที่รู้จัก
ปากเก่า
ทางล้านนานะฮะในอดีตเนี่ยเขาก็จะเป็นเขาเรียกว่าแก้วที่ทำมาจากตะกั่วเนี่ยเขาเรียกแก้วจืน
ครับ
จืนคือตะกั่วนะฮะแต่ทางภาคกลางนะฮะมันก็คือ แก้วหรือว่าเป็นชนิดที่เคลือบนะฮะเหมือนยาน้ำเคลือบเซรามิกเนี่ยแหละ
ครับ
ซึ่งมีความเปราะบางแต่เราไปตีความหมายเขาว่าแก้วผิดคือเหมือนกระจกแก้วกระจกสองหน้าเนี่ยเป็นแก้วอีกแบบหนึ่งซึ่งใช้ทรายในการผลิตเนี่ยซึ่งมันก็เลยให้ผิดเพี้ยนมาถึงปัจจุบัน
อืม ครับ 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 อืมมันคล้ายๆกันแต่มันไม่เหมือนกัน
นะฮะ คล้ายกัน ไม่เหมือนกัน
อืม
จนได้มาศึกษา คณะวิทยาศาสตร์ด้วยความบังเอิญเหมือนกันก็อยู่คณะเคมีนะที่กรุงเทพที่พระจอมเกล้าลาดกระบัง
อืม ครับ ตอนนั้นแต่ไปเรียนก็ไม่ได้เจตนาที่จะมาทำตอนนั้นเก่าครับ
เรื่องนี้ ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแต่รู้สึกว่าวิชาเคมีหรือวิชา
ครับ
reaction อะไรต่างๆที่ชอบทดลองชอบอะไรอยู่แล้วมันก็มีแร่ธาตุสารเคมีต่างๆมากมายซึ่งเรามีหน้าที่ เหมือนกับดูแลด้วยไงช่วยอาจารย์นะฮะก็คิดก็ได้ว่าเอ๊ะ
ครับ
คุณปู่เราเคยพูดว่าเอาตรงนั้นตรงนี้มาใส่ดินขาวเวียงกะหลงเนี่ยเราไม่จำเป็นไปเอาที่เวียงกะหลงก็ได้นี่
อืม อ่า
ดินขาวมันคือเกาลินไนท์มันคือแร่อะไรเงี้ยพอมีความรู้เรื่องเคมีใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ลองทำตามที่ท่านบอกก็ไม่เห็นเป็นแก้วอย่างที่พูดเลย
อืม
แต่นี่ก็เลยต้องใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออ้าว ท่านบอกแต่ท่านไม่ได้บอกว่าใส่อะไรเท่าไหร่นี่นะทำไปทำมาเนี่ยถ้าเอาตะกั่วมากขึ้นเฮ้ยมันแก้วจืนเนี่ยจืนคือตะกั่วเนี่ยเพราะฉะนั้นทำไมต้องเรียกกันว่าแก้วจืนก็เลยเอาตะกั่วมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นปรากฏว่ามันเกิดเป็นแก้วที่ตะกั่วเนี่ยมากกว่าทรายอ่ะซึ่งมันก็เรื่องแปลกกับผมก็ตกใจว่าเฮ้ยมันมีความหมายอะไรหรือเปล่าเนี่ยปกติแก้วมันก็ต้องเป็นทรายเนาะเนื้อทรายมากพอตะกั่วมากขึ้น
ครับ อืม
ก็ เป็นก็เป็นแล้วพวกสีต่างๆเนี่ยมันเกิดจากที่ท่านบอกว่าเอาหินแร่ธาตุหินหน้ากระสวยนะสีเขียวๆเนี่ย เราก็โอ้เวลาชาวบ้านเวลาเขาเดินป่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เอาพืชสัตว์มาอย่างเดียว แร่ธาตุต่างๆเขาเอามาด้วยเนี่ยแล้วก็เรามาเจือเฮ้ยเกิดเป็นสีเขียวอุ้ยสวยมากเลยตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกัน
อืม อืม ตอนนั้นคือเรียนอยู่
เรียนอยู่
ใช่ไหมครับแล้วลองผิดลองถูกอยู่นานไหมครับ
ใช่นานครับเพราะว่า
กี่ปีครับ
โอ้ยจนถึงปี 4อะครับ
แล้วก็ค้นพบว่าเป็นจริงอย่างที่บรรพบุรุษได้เคยบอกไว้
เป็นจริง ได้เคยบอกไว้ผมโชคดีคือมาเจอ อาจจะเป็นคนที่ชอบของโบราณหรือชอบศิลปวัฒนธรรมอยู่ด้วยนะฮะตอนมาอยู่กรุงเทพเราก็อยู่กับ
ครับ
บ้านอาจารย์สุจิตนะฮะดุริยประณีตก็คือศิลปินแห่งชาติคุณยายเรียกคุณยายจะรักมาก
ครับ
หลังๆนี่ก็เจอครูบาอาจารย์ที่เป็นทางด้านศิลปะ
ครับ
เขาพูดถึงกระจกเกรียบกัน
อืม
และจังหวะนั้นก็ กระบวนเรือ ที่ท่านจะทำในสมัยรัชกาลที่9นะครับ
ครับ
เนี่ยเขาหากระจกเกรียบกระจกเกรียบเป็นหน้าตาไงมันออกทางสื่อแล้วไปออกเรือว่าเฮ้ย แก้วในลักษณะนี้ก็เรียกกระจกเกรียบนะปัจจุบันเราใช้กระจก BM ใช้กระจกสมัยใหม่เฮ้ยเหมือนของเราเลยนี่
อืม
เนี่ยก็เราให้เราเฮ้ยหรือว่าจะเป็นของเราเนี่ย
ฮะ
เงี้ย ก็อาศัยจังหวะเนี้ยไปให้ครูบาอาจารย์ท่านดูแล้วว่าเฮ้ยเอามาจากไหน
ฮะ
มันก็เลยเกิดคำถามโดยเฉพาะอาจารย์สุดสาครตอนนี้เป็นศิลปินแห่งชาตินะฮะ
ครับ โอ้จริงๆเอามางานกระจกเกลียบเกือบจะสูญหาย
อันเนี้ย ครับ
โชคดีที่ครูเต๋เองไปเรียนด้านวิทยาศาสตร์เคมีทำให้เกิดความเอ๊ะฉงนสงสัยกลับไปศึกษาและดึงกลับมา
ฮะ ใช่ ครับ
ผมชักอยากเห็นแล้วครับว่าส่วนประกอบองค์ประกอบหรือเขาเรียกสารเคมีต่างๆมันมีอะไรบ้างฮะ
สารเคมีก็ได้หรืออาจจะเรียกวัตถุธาต
วัตถุดิบ วัตถุธาตุ
ุ ครับซึ่งต้องอย่างนี้ก่อนนะฮะของเราเนี่ย เราเอาทำตามที่โบราณท่านบอกเลย เอามาจากหินเพราะฉะนั้นวัตถุแร่ธาตุต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนหินมันต้องมีการบด
ครับ
แร่ธาตุเหล่านี้มันมีความสำคัญในเรื่องของงานจิตรกรรมด้วยนะครับเพราะว่าจากสีเขียวเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเขาหินสีเขียวหรือทุกวันนี้ใช้มาลาไคต์อ่ะหินนะฮะ
ครับ
คือในนั้นมันไม่ใช่มาลาไคต์หมดถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์คือสินแร่เหล็กเราต้องเอาอีสินแร่เนี่ยมาสกัดเอาเหล็กออกมาเช่นเดียวกันเราจะเอาผงสีเขียว นะครับหรือเอาทองแดงออกไซด์ออกมาโบราณท่านเก่งครับเขาไม่ได้เรียกกระบวนการวิทยาศาสตร์ท่านก็บดนะอันนี้ต้องบอกวิธีการเอามาก่อน
ครับ
บดแล้วก็เอาไปแช่น้ำนะแช่แล้วก็เอาน้ำทิ้งแช่แล้วทิ้งเพราะอะไรเอาส่วนที่มันละลายน้ำมาออกให้หมดเพราะฉะนั้นตะกอนที่เหลืออยู่มันจะเป็นส่วนที่ไม่ละลายน้ำ
ครับ อืม
นั่นแหละคือสี เขียวตั้งแซ่เขียนจิตรกรรม
โอ้ยมาดูมีความน่าสนุกนะครับภูมิปัญญาโบราณมากับของใหม่
นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดู ใช่ครับ
อยากเห็นนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูแร่ธาตุกัน
ครับ ครับ
ครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนเครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกัน
สิ่งที่อยากจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือจุดเริ่มต้นนะครับว่าจะกลายเป็นกระจกเกลียบได้อย่างไรนะครับมันมาจากแร่ธาตุนะ
ครับ อันนี้จับได้ใช่ไหมครับ
จับได้ครับที่มีความเปราะบางแบบข้าวเกรียบลองหักได้
อ๋ออัน โอ้ย
หักเลยครับหัก
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับหักได้
ไม่เป็นไรครับ เพ
สบายใจ
ราะการหักเนี่ย สมชื่อเลยนะฮะว่ากระจกที่เปราะบางอย่างข้าวเกรียบชื่อเนี้ยเพิ่งมีมาใน สมัยรัตนโกสินทร์นี่เองก็คือพ.ศ.
ครับ
2525 นะครับก็คือครบรอบ200
ครับ
ปีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครั้งนั้น
อืม ครับ
กรมสมเด็จพระเทพนะในพยศในขณะนั้นนะครับเป็น
ฮะ ครับ
แม่กองงานพระองค์ก็บอกว่า เราหากระจกที่เปราะบางอย่างข้าวเกรียบเนี่ยไม่ได้ละที่จะเอามา
อืม
ประดับประดานะพระบรมมหาราชวังพระที่นั่งสำคัญต่างๆก็
ครับ
ควรที่จะอนุรักษ์ไว้
แสดงว่ามีช่วงเวลาช่วงหนึ่งที่อาจจะสูญหายไปแล้วเพิ่มมาแล้วจริงๆแล้วมีมานานหรือยังครับ
ใช่ครับ ตามบันทึกนะครับแล้วก็
ครับ
เอกสารหลักฐานแล้วก็เอกสารที่เป็นวัตถุนะครับ อย่างน้อยๆเลยนะครับก็คือมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ยุคของเราคือยุคอะไรครับ
รัตนโกสินทร์
รัตนะคือแก้ว
อ่า
โกสินทร์คือพระอินทร์
ครับ
เพราะฉะนั้นแก้วของพระอินทร์เนี่ยตาม พระไตรปิฎกเลยนะฮะก็คือวิมานพระอินทร์ประกอบด้วยแก้ว7ประการแก้วหลายๆอย่างหนึ่งนั้นมีแก้วหุง
อืม
เมื่อมีคำนี้ปรากฏขึ้นจริงๆ
แก้วหุง
แก้วหุงก็คือแก้วที่มวลมนุษย์อย่างเราเนี่ยเอา แร่ธาตุสสารวัตถุต่างๆมาหล่อหลอมเป็นแก้วได้
โอ้เมื่อกี้มีคำว่าหุง
ครับผม
คืออะไรครับ
คนสมัยก่อนเนี่ยก็ เอาไปให้ความร้อนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอีกแบบนึง
ฮะ
ก็เรียกว่าการหุงกระจกใส่ภาชนะดินเผาไปหุงปุ๊บเอาพอมันเปลี่ยนสีนี่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่ย้อนกลับมา
อืม
มันก็คือการหุงถ้าเป็นวิทยาศาสตร์อย่างพวกเราก็ reaction
แสดงว่าคำว่าหุงใช้กับการที่ทำให้ขึ้นมาเป็นแก้วแบบนี้
เป็นแก้วโดยที่ไม่ใช่ของดั้งเดิมไม่ใช่แก้วนะมาดู
นี่อย่างที่ผมเห็นเนี่ยเป็นอันนี้สีเหลือง
สีเหลืองครับ
ธรรมชาติหรือผสมสีอะไรป่ะฮะ
เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยฮะ
โอ้โหทำไมมันเงาขนาดนี้ฮะ
วัตถุแร่ธาตุที่สำคัญคือตะกั่ว
ครับ
นะครับแต่ตะกั่วเนี่ยอุณหภูมิห้องเขาเป็นนี่ของแข็งถูกไหมนี่คือตะกั่ว
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เขาจะกลายเป็นของเหลวต่อเมื่อประมาณ300องศา
แต่เป็นส่วนผสมหลักในการทำ
ใช่ครับเนี่ยมีประมาณ 70% 60-70 อันนี้คือมาลาไคต์หินสีเขียว
อ๋อ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยในเนี้ยมันก็จะเป็นแร่ทองแดงอยู่ในนี้เป็นบดใส่ไปเลยเพราะฉะนั้นมลทินเจือปนต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดสีแตกต่างกัน
ครับ ไอตัวสีเขียวที่เห็นนี้มันจะออกมาเป็นสีเขียวนี้
ใช่ครับ ครับหรืออันนี้ก็ได้บางครั้งอ่ะ
อาจจะไปเฉดนี้ก็ได้ฮะ
ครับผม เนี่ยคุณบอกว่าคุณเต๋ทำสีอย่างนี้ให้หน่อย
แสดงว่าจะมาสั่งสเปคเป๊ะๆไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ก็คือทำโทนสีเขียวให้หน่อยสีขาวสำหรับผมจะทำยากเราต้องให้ปราศจากโลหะถ้ามันมีโลหะอะไรเจือปนนิดหน่อยอาจจะออกไปสีเหลืองบ้างเหลือง
อืม อืม
อ่อนๆอะไรเงี้ยแล้วสีขาวต้องสะอาดมากๆเขียวกับขาวนะครับผม
แต่ก่อนมีแค่เขียวกับขาว เหมือนกระจกเงา
ครับมันกระจกเงาแต่ว่ามันไม่สะท้อนนะฮะ
แล้วพอมาเริ่มสีเพิ่มขึ้นตอนไหนครับ
ในสมัยรัตนโกสินทร์นะฮะก็ ร.1พระองค์ก็มีพระบรมราโชบายก็ อยากจะสร้างบ้านเมืองของเราเนี่ยให้งดงามวัดสุทัศน์เนี่ยพระองค์ก็โอ้เอาพระที่ใหญ่เลยปามาวิชัยมานั่งที่หัวใจกรุงเทพเลยร.2มาสร้างพระวิหาร แต่ร.3เนี่ย บิวอินแล้วพูดเงี้ยตามภาษาชาวบ้านคือตกแต่งร.3เนี่ยพระองค์มีคุณูปการทางด้านงานศิลปะเพราะฉะนั้นวัดโพวัดสุทัศน์ที่งดงามด้วยแก้วเนี่ยเกิดขึ้นสมัยร.3 นะครับ
อืมครับ แสดงว่าห้าสีเพิ่งจะมาเริ่มตอนสักประมาณรัชกาลที่สาม
ฮะเนี่ยสมัยร .3 5 4
ห้าสีนี้มีสีอะไรบ้างครับ
ตาม บทประพันธ์ในสมัยร.3นะฮะกระจกเจียนเปลี่ยนผันจำรัดเลืองทั้งเขียวเหลืองขาวแดงและแสงคราม แสงครามคือสีครามสีน้ำเงินนะครับก็5สี
ครับ จากหินจากแร่ต่างๆที่เราเห็นว่านั้นแปรสภาพมาเป็น เนี่ยฮะ
กระจกเกลียบ
ได้ยังไงฮะ
ครับผมแร่ธาตุอันหลักนะฮะคือตะกั่วแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือดินขาวสมัยก่อนเขาใช้ตามที่บรรพบุรุษเราบอกนะจริงๆแล้วมันคือแร่เกาลินไนท์นะแข็งๆเนี่ยจริง
ครับ นี่คือดินขาวที่ว่านะครับ
ครับ บดให้เป็นผงฮะ ทุกอย่างเอาไปบดเป็นผง เพราะว่าอะไรมันเกิดปฏิกิริยาได้ง่ายและสิ่งสำคัญอีกอย่างคือวัตถุให้สี
ครับ
นะครับอย่างหินสีเขียวเนี่ย นะครับเราก็ต้องทำการ บดก่อนหรือตะไบนะขูดใช้นิดเดียว
อ๋อเหรอครับ
นะแร่เหล็กนะครับแร่เหล็กก็ตะไบอาจจะใช้แร่เหล็กฮิมาไทต์หรือข้าวตอกพระร่วงใช้ตะไบเหล็กฝนให้เป็นผงนะครับเพราะฉะนั้น เอาง่ายๆเลยเหล็กให้สีทองนะครับ อันนี้มาลาไคต์หรือหินสีเขียวเนี่ยมีทองแดงเป็นองค์ประกอบให้สีเขียว โคบอลต์นะครับสีเขียนลายครามให้สีน้ำเงิน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือสีแดงใช้ทองคำ
โอ้
โอ้ต้องใช้ทองคำเปลว
แสดงว่าฟังดูแล้วแพงสุดก็คือ
สีแดง
สีแดงฮะแล้วอย่างผมเห็นนี่ด้านฝั่งหนึ่งสีหนึ่งแต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นสีนี้นี่คือตะกั่ว
อันนี้คือตะกั่ว 100%
อ๋อที่ว่าใช้ตะกั่วเยอะๆ
นะครับเพราะมันจะเคลือบ เพราะฉะนั้นนะแล้วก็ไอ้แก้วที่เป็นใสๆเนี่ยมันก็คือตะกั่วอยู่ในนั้น 70%
เวลาเราใช้เราแกะออกมาไม่เอาตะกั่ว
ไม่ครับเพราะว่าความระยิบระยับเนี่ยมันเกิดจากตะกั่วข้างหลังเนี่ยสะท้อนขึ้นมาข้างหน้าผ่านเนื้อแก้ว
ครับ
มันเกิดเป็นเม็ดสีเกิด texture ต่างๆขึ้นมาถ้าตะกั่วข้างหลังไม่มีปุ๊บมันก็เป็นแก้วใสธรรมดา
ครับ อ๋อเราใช้ตะกั่วด้วยโหกว่าจะออกมาเป็นหนึ่งชิ้นนี่มันมีองค์ประกอบหลายอย่างแต่องค์ประกอบพอบดเสร็จไปทำยังไงต่อครับ
ก็เอาไปใส่ในเบ้าหลอมตามอัตราส่วนนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเบ้าหลอมสมัยใหม่ละเพราะทำทีละนิดๆนะครับถ้าทำเยอะมัน
ครับ
ควบคุมยากนะครับก็เอาทุกอย่างใส่ในเบ้าหลอม
ฮะ
จากนั้นก็ไป เข้าเตาธรรมดาซึ่งสมัยก่อนจะเป็นเตาแบบ
ครับ
เหมือนเตาอิฐนะฮะแต่ที่วันนี้มันเป็นเตาเซรามิกธรรมดา
ครับ ฮะ
นะครับก็ไปใส่ ทิ้งไว้เลยประมาณครึ่งวันหรือผ่านไปเหอะทั้งวันหนึ่งเราก็จะมองว่าเฮ้ยเป็นแก้วหรือยัง
ครับ ฮะ
เป็นแก้วหรือยังเนี่ยครับมันก็จะ เมลเหมือนน้ำผึ้ง
ฮะ
นะฮะก็เกิดเป็นแก้วแล้วค่อยมาเทบนแผ่น
ครับ
โลหะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปชมกระบวนการของเราครับผม
อ๋อเดี๋ยวได้เห็นเหมือนกันฮะอ๋อที่บนแผ่นโลหะจะเป็นแบบนี้ฮะ
ใช่ครับ
และที่เขาเรียกว่าหุงคืออันนี้ป่ะฮะ
ใช่ครับคือการเอาไปเข้าเตาแล้วเกิดเป็นปฏิกิริยาในนั้นกลาย
อ๋อ อ๋อ
แปรเปลี่ยนจาก แร่ธาตุทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นเนื้อแก้วใสๆวันนี้ไหนๆคุณจาริก็มาแล้วนะครับก็อยากจะให้ลองประดับเป็นงานคราฟต์เล็กๆนะครับเป็นที่ระลึก
โหแล้ว
โอ้
แหมรู้สึกประหม่าครับผมจะทำให้งานออกมาสวยป่ะล่ะครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับศิลปะนะเพราะว่า
อ๋อไม่เป็นไรแสดงว่าอาจจะไม่สวย
<laughs> สวยอยู่แล้วลักษณะนี้ก็คือเราพยายามจะต่อยอดเนาะ
ครับ
ว่าเราไปซ่อมบูรณะต่างๆแล้วเนี่ยเศษเหลืออย่างที่เห็นนะฮะอันนี้คือเศษเหลือนะครับก็เลยต้องลูกสาวแล้วก็จะมาแยกสีให้
ครับ อ่าครับ
ส่วนเหล่านี้ก็ครูอยู่สตรีวิทยานะครับก็จะมีชมรม
ครับ
เคมีวิถีไทยนะก็จะมีการต่อยอดสิ่งเหล่านี้ก็ เอาไปเพิ่มคุณค่าและมูลค่างานหัตถศิลป์ไทยในรูปแบบต่างๆทั้งเข็มกลัดทั้งอย่างพานพุ่มเนี่ยพานแก้วนะฮะอันนี้ก็จะทำต้นไม้เดี๋ยวจะให้คุณเจอรี่ลองประดับดูนะครับ
ครับ อันนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ
ไม่ยากครับไม่ยาก
โอเคเลยครับ
อันนี้เราตัดเป็นกลีบดอกไว้ให้แล้วเดี๋ยวคุณเจอรี่ลองแตะ
ครูเต๋ซ้ำ
น่าได้เป็นกลีบดอกไม้นะครับ
โอ้โห เฮ้รู้สึกดูน่าจะไม่ยากนะครับ
ซึ่งอย่างงานคราฟต์พวกนี้เราก็จะใช้กาวที่เป็นกาวจิวเวลรี่
ครับ
เนื่องจากว่ามีความคงทนแล้วก็ไม่แพ้บางทีใช้ยางรักอะไรเงี้ยเป็นบางคนแพ้ยางรักครับ
อ๋อครับ ครูเต๋ครับและทุกวันนี้งานที่ครูเต๋ได้ไปทำการบูรณะมีอยู่ที่ไหนบ้างครับ
บูรณะที่วัดโพครับก็คือที่ พระพุทธไสยาสน์พระนอน เราก็มีหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่กระจกหลุดบ้างอะไรบ้างเพื่อที่จะรอรับนักท่องเที่ยวในวันต่อไป ให้มาชื่นชมความงาม
ครับ
ที่สำคัญก็คือได้ภรรยาแล้วก็ลูกนะครับที่ คอยช่วยนะครับทั้งให้กำลังใจด้วยทั้งประดับด้วยแล้วก็
ก็ให้ค่อยๆซึมซับไปด้วยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันสืบทอดทางด้านสายตระกูลเรามา
ครับ ครับ
ที่สำคัญมากกว่านั้นในชีวิตนะฮะ ก็ได้รับ โปรดเกล้านะฮะสมเด็จพระเทพรับ ลูกสาวนะครับเข้าเรียนที่โรงเรียนจิตรลดา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันสูงที่สุดเนาะอย่างเราคนตัวเล็กๆนะฮะตรงนี้เราก็ต้องให้สืบทอดในเรื่องของการหุงกระจกเพื่อให้เกิดความงามเนี่ยคู่กับรัตนโกสินทร์อย่างเงี้ยต่อไป
ครับ ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลาปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน ครูเต๋ครับหลังจากที่ครูเต๋สอนเมื่อกี้วิธีการแยกเขาเรียกทำส่วนผสมต่างๆและนำมาหุงอันนี้คือการหุงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เราก็เดี๋ยวเอาส่วนผสมทั้งหมดนะฮะก็ใส่ในเบ้าหลอม
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็เอามาทิ้งไว้ในเตาต้องใช้เวลานานพอสมควร
อ๋อครับ
หลังจากนั้นเขาก็จะเป็นเนื้อแก้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาออกจากเตา
ไอ้ที่เรียกว่าหุงก็เนี่ยใช่ไหมฮะ
มันเกิด reaction นะฮะเนี่ยฮะอันนี้เป็นเนื้อแก้วหลังจากนั้น
แล้วเสร็จแล้วมาทำอะไรครับ
อันนี้ เราเทนะครับ
อ๋อจริงๆจะต้องเทลงตรงนี้
เทก่อนเทปุ๊บเทปุ๊บเดี๋ยวแก้วก็จะวิ่งออกไปกระจายแล้วก็จะเป็น แผ่น
เซ็ตตัวนานไหมครับกว่าจะแห้ง
นะครับ แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเลยฮะครับ
ครับ พอความเย็นปุ๊บเขาก็จะเป็นแผ่นให้เรา
แต่เราก็มาลุ้นสีว่าจะได้สีอะไรยังไงเพราะแต่ละครั้งสีไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ครูเต๋รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มีโอกาสกลับมาสานต่องานของครอบครัวของบรรพบุรุษที่ได้ทำไว้นะฮะ
ภูมิใจมากเลยที่ได้เป็นผู้ที่สืบทอดในเรื่องของงานของบรรพบุรุษครับหลังจากที่ พอเราทำกระจกเกลียบได้ขึ้นมาสำเร็จได้เหมือนกับของเดิมแล้วเนี่ยก็ได้รับรางวัล
ครับ
นะฮะงานวิจัยแห่งชาตินะปี 2566 นะครับได้มีโอกาสถวายรายงานกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชนะสมเด็จพระเทพ เป็น สิ่งที่ทำให้เราเนี่ย ภาคภูมิใจมากๆพระองค์ก็บอกว่า ลองไปศึกษาในเรื่องของ ตำราโบราณอาจารย์เต๋ไปดูในเรื่องของ สมุดไทยดำเนี่ยตรงนี้พระองค์ทรงชี้แนะ กลับเป็นว่า อีก1 ปีต่อมาเนี่ยเราสามารถผลิตแก้วอีกชนิดหนึ่งที่อยู่ในสมัยรัชกาลที่ 5เรียกว่าแก้วอังวะซึ่งแก้วตรงเนี้ยมีคุณภาพและมีคุณค่าเทียบเท่ากับเวนิสเลยเพราะว่าทางพม่าตอนนั้นน่ะ
คืออะไรครับ อืม อืม
มีการค้าไม้สักติดต่อกับทาง ยุโรป
ครับ
ก็มีแก้วชิ้นหนึ่งมาสังเกตจากวัดไทยใหญ่วัดอะไรจะเป็นแก้วที่ค่อนข้างมีความโค้งและแข็งมาก
ครับ
นั้นตะกั่วจะลดลงแล้วนะครับก็จะมีลักษณะโค้งแบบเป็นตาสัตว์นะฮะตรงนี้ฮะ
ที่เรียกว่าแก้วอังวะอันนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานด้านนี้ถ้าย้อนกลับไปตอนเริ่มต้นคืออะไร
สิ่งที่เป็นปัญหาในส่วนของการผลิตการสังเกตรอบบ้านก็มีเตาหลอมเบ้าหลอมในเต็มเป็นพันๆชิ้นนะ
ครับ
ทำแล้วมันไม่ได้ตรงบ้างเบ้าหลอมแตกบ้างบางคนเนี่ยทำอะไรเนี่ยบ้าบออะไรเนี่ยอยู่ทั้งวันแล้วก็ไม่สำเร็จสักทีคือทำอะไรคุณทำอะไรเนี่ยอะไรบางทีคนไม่เข้าใจขาดความรู้คิดว่าตรงนี้ที่เราทำเป็นงานใหม่เป็นงานใหม่ปุ๊บก็เฮ้ยอย่ามาทำอะไรที่มันเสื่อมเสียกับงานศิลปกรรมอะไรเงี้ย
ลองผิดลองถูก ฮะ ครับ
ซึ่งบางทีเราก็โอ้รู้สึกเสียใจนะเป็น
เขาไม่เห็นว่าเรากำลังจะย้อนไปอนุรักษ์แต่คิดว่าเราประดิษฐ์ของใหม่ขึ้นมา
ถูกต้องครับเพราะไม่รู้ว่าของเดิมมันเป็นอย่างนี้
ท้อบ้างไหมครับเวลาเจอคำมาเสียดแทงอย่างนี้เรื่อยๆนะ
โอ้ผมเป็นคนใจบางนะ
เคยลงดิ่งลงที่ว่าจะหยุดเลยไหม
หยุดโอ้แต่มันก็เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อบางทีก็แก้วบาดมือบ้างเกิดอะไรบ้างอันนี้ก็อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
สิ่งที่เรากำลังจะทำ เหมือนมาสะกิดบอกอย่าหยุด
หรืออย่าหยุด
ให้กลับมาทำอะไรที่ทำให้เราทุกครั้งที่มันท้อแล้วเราต้องลุกขึ้นมาแล้วทำจนถึงวันนี้
เนี่ยก็หนึ่งก็เป็นภรรยาเป็นครอบครัว
ครับ ครูเต๋ครับแล้วมีการวางแผนในการสืบสานสืบต่อสิ่งที่จะทำยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่จะต้องอย่างสูตรการหุงกระจกเนี่ยก็ อยู่ในระหว่างการจดลิขสิทธิ์ กรมทรัพย์สิน
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็พยายามปลูกฝังนะฮะลูกสาวนะฮะตอนนี้ก็ ไปไหนก็พยายามพาไปด้วยแล้วท่านก็ชอบนะฮะเด็กๆก็ชอบที่จะไปดูความสวยงามได้จับได้สัมผัสนะเรียนรู้จากเห็นเราเป็นตัวอย่างไม่ต้องบอกอะไรมากนะครับแล้วก็ในส่วนของภรรยาเนี่ยจะเป็น นักประดับเนี่ยเก่งมากเก่งกว่าผมคุณครูผู้หญิงก็เป็นครูสอนภาษานะครับภาษาจีนแต่พอเห็นลวดลายปุ๊บนะก็สามารถซ่อมได้เลย
ฮะ ครูเต๋ครับอยากจะฝากสิ่งที่ครูเต๋ทิ้งไว้ให้กับคนที่เขาได้รับทราบรับรู้ว่ามันมีคุณค่าขนาดไหนครับ
สำหรับกระจกเกรียบนะฮะหรือว่าแก้วก็ดีนะฮะก็เป็นวัสดุศาสตร์ที่ อยู่คู่กับแผ่นดินไทยนะครับแล้วก็เป็นวัสดุศาสตร์ที่ เขาเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของไทยเนี่ยผมคิดว่า ยังไงก็จะไม่สูญหายไปอีกแล้วเพราะว่าเราสามารถฟื้นฟูขึ้นมาได้ในยุคนี้แผ่นดินนี้นะครับตราบใดที่ พุทธศาสนายังคงอยู่สถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงอยู่ กระจกเกรียบก็ยังจะมารับใช้เพื่อยอยกพระเกียรติยศแล้วก็สืบทอดสืบสานสิ่งเหล่านี้ต่อไป
จากความรู้ทางวิทยาศาสตร์บวกกับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนำมาสู่งานศิลปกรรมที่สะท้อนจิตวิญญาณความเป็นไทยได้อย่างกลมกลืนและงดงามมากครับและนี่ก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับกระจกเกรียบนะฮะหรือว่าแก้วก็ดีเป็นวัสดุศาสตร์ที่อยู่คู่กับแผ่นดินไทยเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของไทยเนี่ยยังไงก็จะไม่สูญหายไปอีกแล้วเพราะว่าเราสามารถฟื้นฟูขึ้นมาได้ในยุคนี้แผ่นดินนี้นะครับตราบใดที่ พุทธศาสนายังคงอยู่สถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงอยู่กระจกเกรียบก็ยังจะมารับใช้เพื่อยอยกพระเกียรติยศแล้วก็สืบทอดสืบสานสิ่งเหล่านี้ต่อไป